สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Candy Pop กันอีกแล้ว หลังจากที่มีคน request มาหลาย ๆ EP เลยว่า อยากเข้าไปดูเลเวล3เลยว่ามันจะมีฟีเจอร์โบนัสเยอะเหมือนเลเวล2หรือเปล่า นี่ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปไหนเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพากันขึ้นไปเลเวล3พร้อม ๆ กัน ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บไซต์ LSM99HOT กันเหมือนเดิมนะคะ สมัครสมาชิกก็ add ไลน์มาได้เลย 24 ชั่วโมงที่ Line @LSMHot โอเค กลับมาสู่หน้าจอ Candy Pop กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นก็มา set bet เดิมพันก่อนดีกว่า เรามีเข้ามา 800 บาท วันนี้จะเล่น spin ครั้งละประมาณ 30 บาทแล้วกันเอากดเกินเป็น 300 อีก โอเค ไปเลย auto spin 10 ครั้งรวด ใครเข้ามาใหม่ๆ ก็เล่น bet ต่ำๆกันก่อนได้นะคะ เล่นไปถึงแบบเริ่มคุ้นมือ เริ่มคุ้นเคยกับเกม แล้วก็ค่อยเพิ่ม bet เดิมพันกันไป เกมนี้จากหลายปากการันตีมาก็ว่ามันแตกง่าย แล้วก็เป็นเกมที่ถอนเงินเยอะจริงๆ โอเค ตอนนี้คูณ 20 ละ ตอนนี้ก็เหลือ 700 กว่าบาท เราก็ยังไม่กลัวอะไรนะคะ หมุนไปเรื่อยๆก่อน โอเค คูณ 2 นะคะ มันจะเก็บทบไปแบบนี้ ส่วนใครอยากรู้เลเวล 3 ขึ้นยังไงก็ ถ้าตัวขีดข้างๆเต็มอะค่ะ มันก็จะได้ up to level 3โอ้ได้ big win ก่อน โอเค ได้ big win มาเสริมสมรรถภาพให้เราขึ้นไปเลเวล 3 กัน เมื่อกี้คูณเท่าไหร่นะจำไม่ได้ มัวแต่พูด โอเค ได้เพิ่มมา 500 บาท ตอนนี้อยู่ที่ 1,300 นะคะ เนี่ยค่ะ ขีดข้างๆที่สีส้มๆ ถ้าแบบมัน win ไปเรื่อยๆ มันก็จะสะสมขีดไปเรื่อยๆ อันนี้การเก็บแต่ละเลเวลก็ไม่เหมือนกันนะ ต้องอ่านคู่มือการใช้อีกรอบหนึ่งจำไม่ได้ละ เราจะเก็บ candy กันไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้หวังไอ้ที่มันเป็นเหรียญนะคะ เหรียญมาแล้วคูณ 6 มันก็จะได้เข้าไปเล่นฟีเจอร์โบนัสพิเศษ เดี๋ยวจะทำให้ดูถ้าทำได้นะ โอเค ตอนนี้ยังไม่กลัวอะไรก็ยังอยู่ที่ 1,200 จาก 800 นะคะ มันไม่ขยับเลยวะ เดี๋ยวเราขอกดดูแบบจำไม่ค่อยได้ว่ามันคู่มือการเล่นมันยังไง โอเคมาละ โอเค เรื่อยๆไปก่อน อันนี้ก็เป็นอัตราการจ่ายนะ เลเวล 1 ไปเลเวล 2 อ่าฮะ อันนี้เลเวล 2 ไปเลเวล 3อ๋อ เราก็สามารถกลับไปเล่นเลเวล 1 ก็ได้นะ ถ้าชอบแบบอัตราการเล่น สรุปดูไม่รู้เรื่อง โอเค หมุนต่อไป ถ้ามันชนะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะแบบ ตัวขีดมันจะเพิ่มเอง แต่2ไป3นี่ค่อนข้างช้านะ เสียใจอะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเล่น ถ้าได้พอแล้วก็ว่าจะเลิก แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อปกเป็นแบบ เลเวล 2.5 ได้ไหม ขึ้นไม่ไปถึงไหนทีไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย คูณ2 โอ้โห ได้เยอะอันนี้ โอ้ ต่อเนื่อง คูณ2 เฮ้ย กล่องมาแล้ว กล่องมาแล้ว ภาวนาให้แตกอันต่อไป คูณ20 นั่นมาแล้ว เนี่ยแหละ ฟีเจอร์ที่เราบอก ถ้าใครอัพมาเลเวล 2 แล้ว แล้วถ้าได้กล่องเหลี่ยมๆ แล้วมีแบบตัวซ้ำกันตกลงมา มันก็จะได้เข้ามาไอ้โบนัสเกมที่เป็นแบบไข่ spin แบบเนี้ยค่ะ โอเค ได้มา 600 กว่าบาท 660 บาทนะจ๊ะ โอเค ก็ทั้งหมดก็ 800 up to 1,700 เนาะ ก็ได้เพิ่มมาเกือบ 1,000 เนี่ย โอเค เดี๋ยว spin ตรงนี้หมดแล้วก็ไปละ โอเค มีแถมนิดนึงนะคะ สำหรับท่านที่ถามมาว่าถอนเงินจากเกมยังไง ง่ายๆเลยไม่ต้องกดตรงไหนให้ยุ่งยาก แค่กดตรงกระเป๋าเงินด้านบนค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ข้างล่างให้เลือกมากมาย ไม่เป็นไร เราไม่ไปสนใจก็ได้ ก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย ตัวระบบก็จะถอนเงินออกจากเกมทั้งหมดมาให้ แล้วก็จะรวมไปที่กระเป๋าเงินใหญ่ ขั้นตอนจากนี้ใครอยากเอาเงินออกมาใช้ก็แค่ ทักไลน์ไปที่ @LSMHOT นะคะ แค่แจ้งถอน แอดมินก็จะจัดการให้ทุกอย่างเลย สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน LSM99HOT ด้วย ใครยังไม่ได้ดู EP แรกๆก็ฝากกดดูกันด้วยนะคะ สัญญาว่าครั้งหน้าจะมาแบบ เล่นให้ถึง EP 3 เล่นให้ถึงเลเวล 3 จริงๆ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ